สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานาน วันนี้ผมมีโอกาสได้ซ่อมราวตากผ้าที่ของแม่บ้านเป็นแบบสไลด์นะครับ พอดีหัวที่ว่าคล้อง อุปกรณ์กับเนี่ยตัวนี้ หักนะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำไง ก็เลยมานั่งคิดใช้วิธีการไงก็พอดีไปซื้อท่อ อันนี้ผมมาตัดซื้อท่อ3ทาง จะเป็นแบบประปาหรือแบบใช้กับไฟฟ้าหรืออะไรก็ได้ 3/4 หุนนะครับ หรือว่า 6 หุนนะครับ มาตัดครับ ตัดออกเลย ผมใช้ไอ้ตัวตัดของไอ้นี่ตัดท่อประปาตัดเลยครับ ตัดออกมา นะครับ เป็นอย่างนี้ ออกมาเป็นอย่างนี้ ทั้งหมดนะครับ ตัดออกตัวนี้ผมตอนแรกไม่ได้กะทำคลิปนะครับ ก็เลยเห็นว่ามีประโยชน์ก็ตัดออกมาใช้ทั้งหมด ผมต้องแก้ถึง2อันนะครับยาอันนู้นก็เปลี่ยนด้วย อันนี้ก็เปลี่ยนด้วย พอดีแก้2อันใช้ตัดพอตัดปุ๊บตัด2ข้างออกนะครับ มันก็จะได้เป็นลักษณะท่อแบบนี้ ครับ เป็นแบบนี้เราก็ เอามาบาก ระหว่างตรงช่อง ถ้าใครมีโบเป่าลมร้อนเป่าก็ ใช้ได้ เพื่อปรับระดับแล้วก็เอาไปคล้องที่ตัวมันเอง ซึ่งเป็น ตัวนี้นะครับ ที่เป็น ก็จะได้พอดีนี่ง่ายครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มายิงน็อตจับไว้ให้เหมือนเดิม จับได้แข็งแรงกว่าเก่า เยอะมากครับ คาดว่าถ้าจะเปลี่ยนอีกทีก็คงราวพังแล้วล่ะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับผม